สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีวันนี้เย็นวันศุกร์เย้พรุ่งนี้วันหยุดแล้ว ขออนุญาตหนึ่งเพลง วันนี้แม่พรขออนุญาตไลฟ์ในรถนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแวะไปซื้อของก่อนนะ ขออนุญาตปรับอารมณ์หนึ่งเพลง เบิกบานค่ะแม่ค่ะ สวยด้วย <laughs> สวยได้โดยไม่ต้องแต่งหน้านะ เดี๋ยวนี้แอปสมัยนี้มันดีมากเลยคุณแม่ค่ะ ตลอดไป ขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวนะคะ เต้นก่อนเต้นก่อน เบิกบานก่อนเบิกบานก่อน ใครกำลังเครียด มาฟัง ใครน้ำนมน้อย มาฟัง ใครทำทุกวิถีทางแล้วปั๊มก็แล้ว นวดก็แล้วบีบก็แล้วก็ยังไม่เพิ่มมาฟังค่ะคุณแม่ค่ะ ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวมันก็ดีเองค่ะแม่ค่ะ อย่าซีเรียส ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย ชีวิตปลอดภัย จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป
ทำไมแม่พรต้องเต้นอ่ะ เครียดทำไมแม่ เครียดไปหน้าเหี่ยวเปล่า น้ำนมหดด้วย งั้นไม่ต้องเครียดค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรมาในแต่ละวันเบิกบานเข้าไว้ค่ะคุณแม่ ยิ้มสู้นะคะ เต้นสู้ไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ โอ้โหชีวิตนี้ ง่ายๆ สบายๆค่ะแม่ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ ขออภัยนะคะ คุณแม่ค่ะ แม่พรจะมาช่วงเวลาที่สะดวกนะคะ คุณแม่เวลาอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ในแต่ละวันนะ คุณแม่อย่าตกใจนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าแม่พรสะดวกตอนไหนก็มาตอนนั้นน่ะ จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย รวย ปังปังปัง ดังเปรียงเปรียงเปรียงนำด้วยชื่อเสียงของใครทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวย ขอให้รวย รวย ปังปังปัง
นั่งเต้นอยู่ในรถนี่แหละ <laughs> พื้นที่ส่วนตัวของเราจะทำอะไรก็ได้นะ ข้างนอกก็จะมีรถผ่านไปผ่านมานะคะ แม่พรอยู่หน้าห้างนะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ความสุขของเรา โอเค เพลงเดียวพอนะคะ มาแล้ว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  เพลงอยากไปเปิดต่อนะ แต่ว่าขออนุญาตปิดก่อนละกันนะคะ แม่พรแชร์อยู่นะตอนนี้นะคะ คุณแม่ที่เข้ามาแล้วสามารถแชร์ได้เลยนะคะ คุณแม่คะวันนี้แม่พรขึ้นหัวข้อไลฟ์ไว้ว่า น้ำนมน้อย ทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลรู้สึกน้อยใจรู้สึกแบบทำไมอ่ะทำไมคุณแม่คนอื่นๆเขา น้ำนมเยอะทำไมเราทำทุกวิถีทางแล้วมันยังไม่ได้นะมันควรจะทำยังไงดีนะคะ คุณแม่วันนี้มาฟังนะคะโอเค เอาล่ะแม่พรไปเลยนะใครเข้ามาแล้วย้อนหลังได้เลยนะคะคุณแม่ขามีคุณแม่หลายๆท่านนะคะถามแม่พรเข้ามาว่า คือน้ำนมน้อยอ่ะ ถามว่าพยายามหรือยังพยายามแล้วนะคะพยายามแล้วเนาะคือทั้งแบบว่าทานอาหารบำรุงน้ำนมนะคะทั้งดื่มน้ำเยอะทั้งปั๊มทุกๆ3ชั่วโมงทั้งให้ลูกเข้าเต้าทั้งแบบว่า ไปเปิดท่อน้ำนมทำอะไรมาทุกวิถีทางแล้วแต่น้ำนมมันก็ยังได้แค่เนี้ยมันยังได้แค่เนี้ยนะคะคุณแม่คะแล้วจะทำไงดีคือตอนนี้เครียดมากแบบว่าเข้าไปดูคุณแม่แต่ละคนเขาก็แบบว่าโหน้ำนมเยอะมากปั๊มทีนึง10 ออนอะไรเงี้ยนะหรือว่ามีตู้แช่3ตู้4ตู้นะคะมีน้ำนมมาให้ลูกอาบอะไรเงี้ยโหแต่ละคนแบบว่าทำไมเป็นคุณแม่ที่สุดยอดแบบนี้หันมาดูตัวเราแล้วทำไมแบบเป็นคุณแม่ที่แย่อย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือแม่พรจะบอกว่านะ ส่วนตัวแม่พรเองนะคะน้ำนมถามว่าเยอะมากไหมก็ไม่ได้เยอะมากมันประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าพอหรือไม่พอให้ลูกแค่นั้นเองนะคะคุณแม่คะ คือคุณแม่ไม่จำเป็นต้องเอาน้ำนมเยอะมหาศาลขนาดนั้นซื้อตู้แช่2ตู้3ตู้แม่พรถามว่าใช้หมดไหมนะคะไอ้ที่3ตู้นั้นนะคือใช้หมดไหมถ้าคุณแม่ปั๊มออกไปแล้วไม่ได้ใช้มันก็เสียเปล่านะคะก็คือเอามาให้ลูกอาบซึ่งมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายหรอกนะคะสู้คุณแม่นะคะพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้มีน้ำนมให้ลูกทานให้พอแค่นั้นก็พอแล้วแค่พอให้ลูกทานแค่นั้นก็พอแล้วนะคะแค่นั้นเองนะคะง่ายๆสบายๆนะคะคุณแม่นะคะเริ่มแรกเลยให้คุณแม่ตั้งเป้าก่อนนะคะตั้งเป้าก่อนว่าคุณแม่เนี่ยอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สัก 6 เดือน สัก1ขวบ สักขวบครึ่งหรือว่า2ขวบอะไรเงี้ยคุณแม่ตั้งเป้าก่อนพอคุณแม่ตั้งเป้าปั๊บนี่คุณแม่ก็ต้องหาวิธีการที่จะทำให้ถึงเป้าหมายนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานสมุนไพรอะไรที่ช่วยเพิ่มน้ำนมนะ หรือว่า ทานน้ำเยอะปั๊มนมทุก3ชั่วโมงทำ power ปั๊มทำอะไรก็แล้วแต่นวดคลึงน้ำนมอะไรก็แล้วแต่คลึงเต้านมนะคุณแม่หาวิธีการเหล่านี้ในการทำนะคะทำวิธีการแล้วพยายามไปดูคุณแม่คนอื่นๆที่เขาน้ำนมเยอะ แต่การดูในที่นี้ถ้าคุณแม่ดูแล้วคุณแม่รู้สึกน้อยใจ รู้สึกหดหู่รู้สึกท้อใจ คุณแม่เลิกดูเลยค่ะ ไม่ต้องไปดูเลยนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ดูแล้วมันมีกำลังใจเพิ่มขึ้นอย่างเช่นดูว่าเฮ้ยคุณแม่คนนี้จากเดิมที่จากเขาน้ำนมน้อยๆเขาสามารถเพิ่มขึ้นได้คุณแม่คนนี้จากที่น้ำนมหดเนี่ยตอนนี้เขากู้ได้ คุณแม่คนนี้ ทำงานประจำเหมือนเราเลยนะคะ แต่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ถึง2ขวบเขามีวิธีการอะไรยังไงนะถ้าดูแล้วเรารู้สึกมีกำลังใจ มีพลังที่จะกระตุ้นมีกำลังที่จะไปต่อโอเค คุณแม่ไปดูเพื่อสร้างกำลังใจ แต่เหมือนที่แม่พรบอกถ้าดูแล้วมันรู้สึกแย่เนี่ยก็อย่าไปดูนะคะเอาแค่ว่าเราทำให้เต็มที่ในแบบของเรานะคะทำสุดความสามารถแล้วเนี่ยมันได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ไม่ต้องไปเครียดกับมันนะคะ คุณแม่คะสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ได้อยู่ที่ว่าลูกจะได้ทานนมแม่นานแค่ไหนแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือระหว่างที่ลูกทานนมแม่เนี่ยทั้งคุณแม่และคุณลูกมีความสุขมากแค่ไหนมากกว่านะคะ ถ้าคุณแม่ทำไปแล้วด้วยมันเกิดความเครียดเนี่ย มันรังแต่จะทำให้เกิดผลเสียทั้งต่อตัวคุณแม่เองแล้วก็ต่อตัวคุณลูกนะคะให้คุณแม่ยึดถือแบบนี้นะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ คุณแม่ค่ะ เพราะว่าการเลี้ยงลูกของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ร่างกายของคุณแม่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เต้านมของคุณแม่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สองเต้าของเรายังไม่เหมือนกันเลยค่ะคุณแม่ เขาเรียกว่าอะไรศักยภาพในการผลิตน้ำนมของคุณแม่แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน สภาพร่างกายไม่เหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องไปเปรียบว่าเราคลอดพร้อมกันนะทำไมลูกคนนู้นถึงได้กินนมแม่เยอะทำไมเราน้ำนมน้อยอะไรเงี้ยคือถ้าคุณแม่ทำทุกวิถีทางแล้วมันไม่โอเคทำทุกวิถีทางแล้วมันก็ยังน้อยอยู่นะคะ คุณแม่ขาหนึ่งคือลูกพอไหม พอก็คือว่าพอก็จบไม่ต้องไปมีสต็อกเยอะอะไรมากมายสองคือถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่ขาคุณแม่สามารถเสริมนมผงได้นะคะ นมผงก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะ คุณแม่นมแม่มีประโยชน์มากที่สุด มีสารอาหารเยอะที่สุด มีแบบว่าภูมิคุ้มกันดีที่สุดที่ไม่สามารถมีนมผงชนิดไหนมาแทนได้ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ คุณแม่คะคุณแม่ก็เสริมนมผงเข้าไปได้เลยนะคะ เสริมนมผงเข้าไปได้เลย มันไม่ได้ทำให้ การเป็นคุณแม่เนี่ยมันแย่ลงนะคะ คุณแม่ที่ไม่มีนมให้ลูกกินก็เป็นคุณแม่ที่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย ขอให้สบายๆทำให้ดีที่สุดให้เต็มที่ที่สุดที่คุณแม่สามารถทำได้ก็พอแล้วนะคะ แล้วให้มีความสุขในระหว่างการทำด้วยนะคะ ต่อให้คุณแม่มีน้ำนมเยอะนะคะ แต่เวลาคุณแม่ปั๊ม คุณแม่มีความทุกข์ตลอดเนี่ย มีความเครียดตลอดเนี่ย มันรังแต่จะทำให้ เกิดผลเสียต่อคุณแม่เองยกตัวอย่างแม่พรเล่าให้ฟังนะ ตอนลูกคนแรกของแม่พรเนี่ยเขาไม่เข้าเต้าเลยนะคะ เข้าเต้าแค่2เดือนนะคะ หลังจากนั้นเขาติดจุกติดขวดนม แม่พรต้องปั๊มนมนะคะ มาทำงานก็ปั๊มนมนะคะ กลับบ้านไปก็ปั๊มนมตื่นขึ้นมาทุกๆ3ชั่วโมงปั๊ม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 แบบนี้ค่ะตะบี้ตะบันในการปั๊มมาก เพราะว่าอยากจะมีสต็อกให้ลูกทานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลายเป็นว่าแม่พรแบบว่าหักโหมเกินไปจนแบบว่าร่างกายมันไม่ไหวอ่ะมันเครียดอ่ะยิ่งเครียดยิ่งหดยิ่งหดยิ่งปั๊มยิ่งปั๊มก็ยิ่งหดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าแม่พรขับรถไปทำงานนี่ด้วยที่ว่าร่างกายมันไม่ได้พักผ่อนกลางวันเราทำงานประจำใช่ไหมกลางคืนเรากลับมาเลี้ยงลูกอีกเนี่ยก็กลายเป็นว่าหลับในระหว่างทางเนี่ยค่ะมันเป็นอันตรายมากนะคะคุณแม่ค่ะคือหลับในระหว่างทางแล้วรถมันลงไปข้างทางแต่โชคดีว่ามันแค่เสี้ยววินาทีนิดเดียวเองแม่พรก็ตวัดหัวกลับเข้ามาแล้วก็ ขับไปได้อีกแต่ในใจตอนนั้นรู้สึกว่าโห นี่ถ้าเกิดว่า รถมันตกข้างทางหรือเราขับไปแล้วเจอกับรถคันอื่นที่สวนมาแล้วชนกันปังแล้วถ้าวันนั้นเราตายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น คือคุณแม่เข้าใจไหม ผลเสียที่เกิดอ่ะมันจะเยอะมากนะคะถ้าคุณวันนั้นแม่พรตาย ลูกจะอยู่กับใคร มันไม่ได้สำคัญแล้วแหละว่าลูกจะมีนมกินหรือเปล่าแต่สำคัญว่าลูกไม่มีแม่นะคะดังนั้นนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ลูกได้อยู่กับแม่ได้มีแม่อยู่นะคะได้มีคุณแม่เนี่ยสำคัญที่สุดถึงแม้จะมีนมให้ลูกทานเยอะหรือน้อยอะไรเงี้ยมันไม่สำคัญเท่ากับการที่เขาได้มีแม่นะคะดังนั้น คุณแม่รักลูกก็จริงนะคะอยากให้ลูกได้ทานนมแม่นานๆก็จริงอยากให้ลูกแข็งแรงก็จริงแต่คุณแม่อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะถ้าเหนื่อยมากเครียดมากก็พักนะคะไม่ต้องแบบว่าตะบี้ตะบันหักโหมเหมือนแม่พรที่แม่พรเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นมันเยอะกว่าการที่ลูกไม่มีนมกินนะคะต่อให้ลูกไม่มีนมเรากินก็ยังมีนมผงพอโตขึ้นสักหน่อยเขาก็จะเริ่มทานข้าวเริ่มทานนมกล่องได้อะไรเงี้ยก็สบายๆไม่ต้องอะไร ทำไปด้วยความสุขอย่าทำไปด้วยความกดดันการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่มันก็ไม่ได้ง่ายมากนะถ้าคุณแม่มีวิธีก็จะสามารถแบบไปต่อได้มันมีวิธีต่างๆมีตัวช่วยต่างๆก็ถ้าเกิดคุณแม่มีปัญหาเรื่องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เรื่องน้ำนมก็ทักมาหาแม่พรได้แม่พรจะแนะนำวิธีให้นะคะมีกลุ่มสอนในเรื่องของการ นวดนะคะเปิดท่อน้ำนมอะไรเงี้ยสอนให้ฟรีเลยนะคะแล้วก็แบบปรึกษา พี่ๆเขาที่เป็นคุณแม่เนี่ยได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ว่ามีเทคนิคอะไรในการที่จะเพิ่มน้ำนมมีเทคนิคอย่างไรให้แบบลูกเข้าเต้ามีเทคนิคอย่างไรในการดูแลตัวเองอย่างเงี้ยยินดีให้ประสบการณ์ยินดีแชร์ประสบการณ์นี้ให้คุณแม่ทุกคนเลยนะคะ ขออย่างเดียวคือขอให้คุณแม่มีความสุขกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ จะน้ำนมน้อย น้ำนมมาก น้ำนมเหลือ น้ำนมยังไงก็แล้วแต่ขอให้มีความสุขก็แล้วกันนะคะ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความสุขของคุณแม่ของคุณลูกนั่นเองนะคะ เอาละค่ะวันนี้มีคำถามไหมเดี๋ยวแม่พรจะกลับเข้าไปซื้อของสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะปั๊มนมด้วยนะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคุณแม่ขา จำไว้นะ การเลี้ยงลูกนะคะ เป็นสไตล์ของใครของมัน การเลี้ยงลูกไม่ใช่การแข่งขัน หยุดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ เลี้ยงลูกในแบบฉบับของเราทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดเต็มความสามารถที่สุดของเราแล้ว ได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าลูกเขารับรู้ได้ว่าเรารักเขามากแค่ไหน เราพยายามเพื่อเขามากแค่ไหนนะคะ อย่าใช้ช่วงเวลาที่มีค่าอย่างเงี้ยไปจมอยู่กับความเครียดความทุกข์ความกังวล ให้ใช้ช่วงเวลาเนี่ยค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข เพราะเวลาเนี่ยมันจะย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว ช่วงที่ลูกยังเล็ก ๆ ที่เขาต้องการเรามากที่สุดเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่คะเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกๆคนนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถทักมาหาแม่พรได้เลยนะคะ ยินดีตอบคำถามให้ทุกคำถามเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพจคลับนมแม่ by แม่พรแล้วก็ช่อง YouTube คลับนมแม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่อง TikTok คลับนมแม่ด้วยเช่นกัน IG ก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะคุณแม่ค่ะ จะติดต่อแม่พรผ่านช่องทางไหนก็เชิญได้เลยนะคะ ทางไลน์เลยก็มีนะ ยินดีให้คำปรึกษา แค่อยากให้แม่ๆทุกคนเนี่ยมีน้ำนมให้ลูกกินนานๆ อยากให้เด็กไทยทุกๆคนเนี่ยได้ดื่มนมแม่นานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนนะคะ ใครเข้ามาทักทายได้เลยนะ ขออนุญาตให้ย้อนหลังนะแม่พรไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อกล่องก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ